ตงตงโพสต์ฟาดเต๋า ทีวีพูลปมดราม่าหวานเบสสร้างกระแส ตงตง กฤษกรหรือตงตง เดอะสตาร์เคลื่อนไหวผ่านทางโพสต์ในอินสตาแกรมร่ายยาวรัวๆถึงดราม่ากำลังร้อนฉ่าอยู่ในตอนนี้กรณีเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งและพูดถึงความสัมพันธ์กับคู่จิ้นเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ลูกสาวของนักมวยชื่อดังสมรักษ์ คำสิงห์ว่าตอนนี้สถานะยังไม่ใช่แฟนแม้จะทำตัวคล้ายแฟนกันโดยหนุ่มตงตงระบุไปถึงนักข่าวชื่อดังเต๋า ทีวีพูลโดยตรงว่าอีกฝ่ายรู้ข้อมูลไม่จริงแต่นำเอามาพูด โดยตงตงเผยว่าเต๋าลงสตอรี่บอกว่าพระเอกหิวแสงหลุดยอมรับกับสื่อว่าทำตามสคริปต์ที่ค่ายให้อ่านจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างเมื่อตอบเรื่องความรัก ความจริงคือตนได้รับติดต่อจากนักข่าวทีวีพูลขอคลิปสัมภาษณ์ปมดราม่าซึ่งอยากจะตอบในมุมของตัวเองอยู่แล้วจึงอัดคลิปส่งไปให้สองคลิป คลิปแรก สิบห้า นาที ยี่สิบสอง วินาที คลิปที่สอง สิบเอ็ด นาที สิบเอ็ด วินาที และปรากฏว่าถูกตัดต่อเหลือ ห้า นาที สามสิบ วินาที พร้อมตั้งหัวข้อข่าวว่าตอบชัดหมดเปลือก ตงตงปล่อยโป๊ะ และในคลิปพูดว่า หนึ่ง สิ่งที่ผมทำอยู่เป็นแผนของทีม พี อาร์ ของช่องที่เดินหมากผิดไม่ควรให้เด็กเปิดตัวมีแฟน สอง มันไม่ใช่วิถีพระเอก พระเอกมันต้องเงียบๆนิ่งๆ สาม มันไม่ใช่พฤติกรรมของพระเอก พระเอกไม่ควรมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ สี่ ต้องถามทีม พี อาร์ ก่อน เพราะว่าตอนนี้งานอีเวนต์มันก็ไม่มี ซึ่งนักแสดงหนุ่มอธิบายว่าไม่ได้ขอให้นักข่าวคนดังหรือใครเชื่อ แต่ยืนยันว่าทุกสิ่งที่ทำเป็นความจริง และบอกอีกฝ่ายรู้จริงแค่ไหนถึงพูด ยืนยันค่ายหรือช่องไม่ได้มีการบังคับหรือสั่งให้ตนทำอะไรแบบนี้ ดาราก็แค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ตนแค่อยากแสดงความรู้สึกของตัวเองจริงๆ ให้ทุกคนรู้เท่านั้น พร้อมถามกลับถึงเต๋า ทีวีพูลว่า ในสายตาของพี่พระเอกต้องยังไงเหรอครับ รับรู้สึกแย่กับสิ่งที่อีกฝ่ายพูด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ